ต่อมานะครับในมาตรา 87/2 ให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบล พิจารณาร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายตามข้อ 87 วรรค 1 87/1 วรรค 5 นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือ ที่นายอำเภอให้กรรมการพิจารณานะครับแล้วก็เสนอมายัง องค์นายกนายกก็เสนอสภาต่อเนี่ยนะครับ สภาจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน30วันนับแต่วันที่ได้รับร่างข้อบัญญัติจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าสภา ไม่พิจารณาให้แล้วเสร็จในกำหนดหรือว่ามีมติไม่เห็นชอบให้ตราข้อบัญญัตินั้น ก็ให้ร่างข้อบัญญัตินั้นตกไปนะครับ แล้วก็ให้ใช้ข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายในปีงบประมาณที่แล้วไปพลางก่อน และตรงนี้สำคัญนะครับในกรณีเช่นว่านี้ให้นายอำเภอเสนอผู้ว่าราชการจังหวัดให้มีคำสั่งยุบสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเพราะฉะนั้น สำคัญตรงที่ว่า นายอำเภอแต่งตั้ง คณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาหาข้อยุติ ข้อสรุปหรือข้อโต้แย้งต่างๆแล้วนะครับ สรุปเสร็จแล้วนายอำเภอเสนอนายกนายกต้องเสนอสภานายกไม่เสนอเนี่ยก็จะถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งนะครับ แต่ถ้านายกเสนอสภาแล้วสภามีมติไม่เห็นชอบ นะครับตรงนี้นะครับ ก็ให้นายอำเภอเสนอผู้ว่าให้ยุบสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองเพราะฉะนั้นร่างข้อบัญญัติงบประมาณมีความสำคัญมากๆนะครับ